ความ เดิมเมื่อตอนที่แล้วนะครับหญิงชายที่เกิดในฤกษ์โจรนะครับผู้หญิงเนี่ยเป็นลูกสาวเศรษฐีส่วนผู้ชายเนี่ยก็เป็นลูกชายของปุโรหิตนะครับแล้วก็ได้มามีวีรกรรมร่วมกันด้วยการ ที่ได้แต่งงานกันนะครับพอได้แต่งงานกันแล้วพวกผู้ชายซึ่งมีสันดานเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อยจนถูกจับได้แล้วก็ถูกส่งไปประหารที่ผาทิ้งโจรเนี่ยนะครับก็มีสันดานที่แก้ไม่หายก็เป็นสันดานเดิมก็เลยต้องการที่จะฆ่าภรรยาของตนเองซึ่งภรรยาเนี่ยรักโจรคนนี้มากแต่โดยที่สุดแล้วก็ได้ล่อภรรยาหลอกลวงภรรยาของตนเองขึ้นไปบนผาทิ้งโจรนั้นเพื่อที่จะทำการสังหารนางแล้วก็เอาเครื่องประดับเพชรนิลจินดาทั้งหลายเนี่ยเอาไปใช้ชีวิตอย่างสุขสบายทั้งๆที่สบายอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นสันดานนะครับเรื่องมาสรุปลงตรงที่ว่าเผอิญว่านางภัททาซึ่งเป็นภรรยานั้นก็เกิดในฤกษ์โจรเหมือนกันเพราะฉะนั้นโจรเจอโจรก็เลยโจรที่มีปัญญาก็ต้องใช้ปัญญาโจรที่มีกำลังก็ต้องใช้กำลังและโดยที่สุดบทสรุปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนะครับโจรที่มีปัญญาก็คือนางภัททานั้นก็ล่อลวงจนทำให้โจร ผู้มีกำลังที่เป็นสามีนั้นต้องถูกผลักตกลงไปที่ผาทิ้งโจรสิ้นชีวิตไปวันนี้เราจะมาดูชีวิตของนางภัททาผู้ซึ่งรอดจากการที่ถูกสามีฆ่ามาได้นางเป็นผู้มีปัญญาและเกิดในฤกษ์โจรชีวิตต่อไปจะเป็นอย่างไรขอเชิญติดตามได้แล้วครับ นางภัทธาหลังจากที่รอดชีวิตมาได้หลังจากที่ผลักโจรชั่วผู้ที่เป็นสามีตกลงไปในห้วงเหวแห่งโจรแล้วเนี่ยก็คิดว่าถ้าเรากลับไปบ้านบิดามารดาก็จะถามว่าสามีเจ้าหายไปไหนถ้าเราบอกความจริงว่าเราฆ่าเขาตายแล้วก็จะพากันประณามติเตียนเราว่านางเด็กดื้อเจ้าอ้อนวอนพ่อแม่ให้เสียทรัพย์เพื่อไถ่ชีวิตโจรเอามาทำผัวแต่พอได้เขามาแล้วก็กลับฆ่าเขาตายเจ้าทำอย่างนี้ได้อย่างไรแม้เราจะแม้เราจะบอกว่าเขาต้องการจะฆ่าดิฉันเพื่อต้องการเครื่องประดับท่านทั้งสองก็จะไม่เชื่อเราในเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ไม่ควรที่จะกลับไปบ้านควรที่จะไปบวชในสำนักใดสำนักหนึ่งน่าจะดีกว่านี่เป็นความคิดของนางภัทธาหลังจากฆ่าสามีแล้วนะครับด้วยปัญญาก็คิดได้ดังนั้นก็จึงไม่กลับบ้านเมื่อไม่กลับบ้านจะไปไหนก็ไปหาสำนักบวชนะครับก็ต้องติดตามไปครับว่านางเนี่ยแสวงหาสำนักที่จะบวชแล้วจะไปบวชที่สำนักใดพักสักครู่ครับ ครั้นนางภัทธาคิดได้ดังนั้นแล้วก็ทิ้งห่อเครื่องประดับไว้บนยอดเขานั้นแล้วก็เดินจากภูเขาไปเดินลัดเลาะไปตามป่าได้พบสำนักของพวกนิครนนิครนนี่ก็เป็นนักบวชอีก ศาสนาหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบรรพชาในสำนักนั้นพวกนิครนถามนางว่าจะบวชโดยวิธีไหนนางจึงตอบว่าวิธีใดที่จัดว่าเป็นสิ่งสูงสุดในสำนักของท่านก็ขอให้ท่านบวชให้ดิฉันด้วยวิธีนั้นนั่นแหละพวกนิครนจึงเอาก้านตาลถอนผมของนางจนหมดศีรษะถือว่าเป็นวิธีบวชที่สูงสุดของสำนักเมื่อนางบวชแล้วผมที่งอกขึ้นมาใหม่ก็ม้วนกลมเป็นกลุ่มกลุ่มเป็นก้อนไม่เหยียดตรงเหมือนเดิมดังนั้นนางจึงได้ชื่อว่ากุณดละเกษาหรือกุณฑลเกษาเมื่อนางบวชแล้วก็ได้ศึกษาศิลปะวิชาการต่างๆในสำนักจนจบสิ้นนางเห็นว่าสำนักนี้ไม่มีศิลปะวิทยาที่สูงไปกว่านี้อีกแล้วจึงออกเที่ยวแสวงหาบัณฑิตผู้รู้ทั้งหลายแล้วก็ขอศึกษาสิ่งที่บัณฑิตเหล่านั้นรู้ทั้งหมดนางเที่ยวแสวงหาบัณฑิตด้วยการโต้วาทะโดยวิธีใช้กิ่งหว้าปักลงบนทรายแล้วประกาศว่าถ้าผู้ใด สามารถที่จะโต้วาทะกับเราได้ก็จงเหยียบกิ่งหว้านี้โดยมีข้อตกลงกันว่าถ้าผู้ที่โต้วาทะชนะนางเป็นคฤหัสถ์นางก็จะขอยอมเป็นทาสรับใช้แต่ถ้าโต้วาทะเป็นนักบวชนางก็จะขอบวชเป็นศิษย์ในสำนักนั้นนี่ก็คือคำประกาศของนางสุภัทธากุณฑลเกษานะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราหลับตามองก็จะเห็นว่าเป็นสุภาพสตรีนะครับที่โกนผมแล้วก็นุ่งห่มผ้าเหมือนกับพวกเดรัจฉีนะครับแล้วผมบนศีรษะของนางเนี่ยก็หยิกนะก็เรียกว่าหยิกเป็นก้อนๆเต็มหัวลักษณะจะส่งไปทางพระพุทธเจ้านะครับนางถือกิ่งหว้าเที่ยวประกาศโต้วาทะไปตามหมู่บ้านตำบลต่างๆชาวบ้านพอได้ทราบข่าวว่านางภัททามาทางบ้านของตนก็จะพากันหลีกหนีไปนางเข้าไปถึงตำบลใดก็จะปักกิ่งหว้าลงบนกลกองทรายนั่งรอผู้รับคำท้ามาเหยียบกิ่งหว้าของนางบางตำบลก็รอถึงเจ็ดวันก็ไม่มีผู้ใดกล้ามาเหยียบกิ่งหว้าของนางเลยนางจึงต้องถอนกิ่งหว้าแล้วหลีกไปที่อื่นนางได้ถือกิ่งหว้าเที่ยวไปในทำนองนี้จนได้ชื่อว่านางชัมพูปริพาชกหรือชัมพูปริพาชิกาก็เรียกว่านางผู้ถือกิ่งหว้านะครับเพราะว่าชัมพูเนี่ยนะชัมพูเนี่ยแปลว่ากิ่งหว้านะครับนางภัททาเนี่ยก็ได้ทำตนเป็นบัณฑิตนะครับแล้วก็เที่ยวโต้วาทีเรียกว่าจนไม่มีใครจะสามารถมาโต้วาทีต่อกรได้กลายเป็นนักปราชญ์ของเดรัจฉีนะครับนางภัททากุณฑลเกษาก็กลายเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงแต่เป็นชื่อเสียงที่หวาดหวั่นสำหรับนักพูดนักโต้วาทีทั้งหลายในยุคนั้นนางก็ได้ถือกิ่งหว้าเดินทางเรื่อยไปเรื่อยไปเพื่อหาผู้ที่จะโต้วาทีที่จะสามารถเอาชนะตนเองได้ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จประทับอยู่ที่พระเชตวันวิหารที่กรุงสาวัตถีฝ่ายนางกุณฑลเกษาหรือนางภัททากุณฑลเกษาก็เดินทางมาถึงกรุงสาวัตถีแล้วก็ปักกิ่งหว้าไว้ที่กองทรายประกาศท้าโต้วาทีเหมือนเดิมแล้วก็ออกไปหาอาหารบริโภคในขณะนั้นพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรเดินผ่านมาเห็นเด็กๆกำลังยืนลุมล้อมดูกิ่งหว้าบนกองทรายพร้อมกับวิจารณ์กันเซ็งแซ่เกิดความสงสัย จึงเข้าไปถามเด็กๆเมื่อถามแล้วก็ได้ทราบความโดยตลอดแล้วจึงบอกกับเด็กๆว่าเจ้าหนูทั้งหลายถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าจงเหยียบกิ่งหว้านั้นเถิด
พวกกระผมกลัวขอรับพระคุณเจ้า
ไม่ต้องกลัวหรอกพวกเจ้าน่ะเป็นคนเหยียบเราจะเป็นผู้แก้ปัญหานั่นเองเด็กบางพวกไม่กล้าบางพวกก็กลัวกลัวกล้ากล้าแต่ผลที่สุดก็ช่วยกันเหยียบย่ำกิ่งหว้าและกองทรายนั้นจนกระจัดกระจายนางชัมพุปริพาชิกาหรือชัมพูปริพาชกกลับมาเห็นก็ดุด่าว่าเด็กเหล่านั้นแต่พอเด็กๆบอกว่าพระคุณเจ้ารูปนั้นใช้ให้เหยียบนางจึงเข้าไปถามพระเถระว่าพระ
คุณเจ้าผู้เจริญท่านจะโต้วาทะถามปัญหากับดิฉันน่ะหรือ
ใช่แล้วล่ะน้องหญิงพระสารีบุตรตอบนางฟังคำของพระเถระแล้วคิดว่า
เราควรจะให้ชาวพระนครสาวัตถีได้รู้กำลังปัญญาของเราว่ายิ่งใหญ่หาผู้หาผู้เทียมทานไม่ได้
จึงแจ้งให้ชาวเมืองให้มาฟังการโต้วาทีระหว่างพระสารีบุตรกับนางภัททากุณฑลเกศาให้มากชาวพระนครพอทราบข่าวต่างก็พากันมาห้อมล้อมจนแน่นขนัดเรียกว่าผู้คนมากกว่าคอนเสิร์ตนักร้องดังซะอีกในเมื่อนักปราชญ์ที่เป็นผู้หญิงและก็นักปราชญ์ที่เป็นผู้ชายซึ่งเป็นระดับอัครสาวกของพระพุทธเจ้าจะโต้วาทีกันเมื่อถึงเวลาพระเถระก็ได้ให้โอกาสแก่นางชัมพูปริพาชิกาเป็นผู้ถามขึ้นมาก่อนนางก็ถามศิลปวิทยาที่ตนเรียนรู้มาตั้งแต่ลัทธิของตนถามจนหมดความรู้ที่นางมีอยู่พระเถระก็ตอบได้ทั้งหมดนางก็ตกใจเพราะไม่เคยถามใครมากอย่างนี้มาก่อนจึงนิ่งเฉยอยู่พระเถระจึงกล่าวว่าท่านถามเราหมดแล้วต่อไปนี้เราจะขอถามท่านบ้าง นางภัททากุณฑลเกศาก็ตอบว่าขอเชิญถามเถิดพระคุณเจ้าที่ชื่อว่าหนึ่งนั้นน่ะคืออะไร
พระคุณเจ้าดิฉันไม่ทราบเจ้าค่ะ
นี่คือคำตอบของนางภัททาซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยในชีวิตคำว่าไม่ทราบของนางเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นเลยแต่ว่าได้เกิดขึ้นแล้วท่ามกลางผู้ชมมากมายนางชัมพุปริพาชิกาภัททากุณฑลเกศา ยอมพ่ายแพ้ต่อพระเถระด้วยปัญหาเพียงข้อเดียวเท่านั้น นางหมอบลงกราบแทบเท้าพระเถระขอศึกษาวิชาพุทธมนต์ในพุทธศาสนา พร้อมทั้งขอบรรพชาและถึงพระเถระเป็นสรณะ แต่พระเถระบอกว่าขอให้นางถึงพระพุทธเป็นสรณะเถิด แล้วนางก็ถูกพระเถระพาไปยังวิหารเชตวันนำเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงทราบจริยาอัธยาศัยของนางดีแล้ว จึงตรัสพระธรรมเทศนาที่เป็นคาถาสุภาษิตว่าผู้ใด
กล่าวคาถาที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์แม้ตั้งพันคาถาแต่มีผู้เพียงกล่าวคาถาที่ประกอบด้วยประโยชน์เพียงคาถาเดียวแต่ยังผู้ฟังให้สงบระงับได้นั้นแลชื่อว่าประเสริฐที่สุด
พอจบพระคาถาที่ถือว่าเป็นภาษิตที่พระพุทธองค์ตรัสมุ่งเฉพาะเจาะจงไปที่นางภัททานั้นนะครับ ทั้งนางนางภัททาที่กำลังยืนอยู่นั้นเนี่ยยังไม่ทันจะนั่งลงก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายในขณะนั้นแล้วก็กราบทูลขอบรรพชา พระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตแล้วส่งนางไปบวชในสำนักของภิกษุณีสงฆ์ เมื่อนางบวชแล้วได้ชื่อว่ากุณฑลเกศาเถรี ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมว่านางสุภัททากุณฑลเกศาเถรีนี้ยิ่งใหญ่จริงหนอ บรรลุอรหัตผลในเวลาเพียงคาถาเพียงสี่บาทเท่านั้นพระศาสดาจึงได้ปรารภเหตุนี้ แล้วก็ยกย่องนางกุณฑลเกศาเถรี ภิกษุณีผู้มีความสำเร็จได้เร็ว บรรลุธรรมได้เร็ว ยกย่องนางว่าเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลาย ในฐานะเป็นผู้ที่บรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็ว เอาละครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของภิกษุณีผู้เกิดในฤกษ์ดาวโจรแต่ก็หมุนวนกลับมาเป็นดาวจรัสแสงในพระพุทธศาสนาเป็นผู้ที่มีปัญญาแล้วก็สามารถบรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็วภิกษุณีภัททากุณฑลเกศาเถรีขอให้ทุกท่านที่รับฟังมีความเจริญในธรรมไปพร้อมๆกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อสร้างบุญญาบารมีขอให้ทุกท่านจงโชคดีสวัสดีครับ